สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Rise Disaster นั่นเองนะครับเราจะได้ผจญภัยในโลกที่ล่มสลายนั่นเองนะครับมาพร้อมระบบการต่อสู้สุดมันเนาะเกมนี้ก็เจอทั้งซอมบี้มนุษย์กลายพันธุ์ต่างๆด้วยนะครับผมนี่แล้วก็ตัวละครเราก็จะมีในส่วนของตัว skill ด้วยนะนี่คือมันผสมหลายๆแนวเข้าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแนวอ่า Open World นะครับ Survival นะครับแล้วก็ระบบการต่อสู้แบบ Action เหมือนในส่วนของพวก เอ็ม เอ็ม โอ แบบนี้นะเนี่ยมันมี skill ด้วยนะ ดูดิ เออ มันจะเจ๋งไปนะครับ นี่ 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 อือหือ ภาพกราฟิกก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เดินตาม quest ไปนะครับ วิ่งไปเลยนะครับ นี่แผนที่นะครับ ที่เราอยู่ในเมืองแรกนะ ก็จะเป็นแผนที่ขนาดใหญ่ประมาณนึงเลยนะครับ Open World จัดๆเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเราที่เราเล่นไปไกลๆ ก็จะมีในส่วนของตัวเมืองอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ จริงๆจะมีระบบปาร์ตี้ด้วยนะครับ แต่น่าจะยังไม่เปิดนะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมีการปลดล็อกในส่วนของตัวอาวุธต่างๆด้วยนะครับ เห็นว่ามีในส่วนของตัวการสร้างบ้านด้วยนะ เห็นใน screenshot ของทางค่ายเกมเขานะครับ ตรงนี้นะ เออ น่าจะต้องเล่นไปไกลหน่อยแหละ นี่ครับไอ้ ออกมาครับ นี่ครับ มาเข้ามา เข้า เข้ากันมา เข้ามา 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 เอาเลย เรียบร้อยไหมเนี่ย easy นะครับ วิ่งตาม quest เลยท่านผู้ชม นี่ เดี๋ยวก็จะมีการฟาร์มทรัพยากรไปเนี่ย โอ้ ดึงดาบอย่างกับดาบ Excalibur นะ นี่ก็มีการฟาร์มทรัพยากรด้วยนะครับ stone โอเค เนี่ย มีฟาร์มของด้วยนะครับ ระบบ craft ของน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ ต้นไม้ฟาร์มได้ไหม เนี่ยครับ เก็บได้ก็เก็บไปก่อนนะ เผื่อได้ใช้ในอนาคตนะครับ อ่ะ วิ่งไปเลย พอแล้วเก็บอันเดียวขี้เกียจนะครับ อ่ะ แดดไปเลย ดูครับ อืม เล่นไปเล่นมาเหมือนเล่น Final หรือเปล่า Final แบบ อ่า ไอ้นี่เขาเรียกอะไร ทุนไม่เยอะ <laughs> ว่าไปนั่นนะ นี่ นี่ เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว อย่าลืมเก็บของด้วยนะครับ มีของมา นะ มาช่วยเหลือ เอ็น พี ซี นะ โอเค ตัวทำไม เอ็น พี ซี เหมือน Cyberpunk ทำไมมันรวมหลายๆแนวเข้าเลือกกันหรือเปล่าเนี่ย วิ่งไปครับ มา มา ไม่ต้องลุกขึ้นมา ไม่ต้องลุกขึ้นมา ฟันไป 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 ไป อือหือ เฮ้ยมันเหมือนกันนะ นี่ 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 <laughs> ไอ อันนี้น่าจะเป็นตัวแบบ อ่า mini boss นะครับ โดนแล้วไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่นะครับ นี่ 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 โอ้โห สุดจัดว่ะท่านผู้ชม โอเค มาตรงนี้ดิ อันนี้คืออะไรเนี่ย นะ กดเรียบร้อยแล้วก็ไปแค่นี้เหรอ มาสืบข้อมูลแค่นี้เหรอลูกพี่ วิ่งมาทางนี้ครับ ไปครับไปไปไปดีนะตัวละครวิ่งโคตรเร็วเลยบางเกมนี่เดินสโลว์มาก ให้จัดการพวกนี้ห้าตัว เรียบร้อยครับ skip ไปเลยวิ่งต่อครับไม่ต้องสู้หมดก็ได้เสียเวลา นี่นี่สามตัวพอนะ สามตัวพอใช่ไหมไอ้ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง โอเคเรียบร้อยครับ วิ่งกันชิวๆเลยนะครับ เฮ้ยเหมือนช่วงแรกเราจะได้ ลองอาวุธเยอะเลย โอเค ลงมาด้านล่างครับนี่ครับได้ต่อสู้กับบอสแล้ว เฮ้ย ว่าไงนาย มาดิ โอ้โหบอสนี่หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน นี่ครับแลกกันเลยแลกกันเลยแลกกันเลย แลกกันเลย แดนหลบมา บอสมันมี skill การโจมตีที่แบบบอกระยะอยู่นะครับน่าจะง่ายอยู่แล้วแหละ นี่ เฮ้ยเดี๋ยว แล้วทำไมผมไม่ dash ออกข้างๆวะ <laughs> พูดว่าง่ายทีไร มีเรื่องทุกทีเลยนะ นี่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  โอ้เบาจัดเลย ยืนแรกไปเลยท่านผู้ชมครับ เหลือนิดเดียวเขาจะเรียบร้อยแล้วโอ้โห เชือกเชือกเรียบร้อยครับ รีบเอาของเลย ฟาร์มทรัพยากรเรียบร้อยครับผมนี่ครับ มีได้ชุดมาหรือเปล่าชุดใหม่ครับ นี่ คือมาแบบรวดเร็วนะ เอ บี ซี มีรถให้ขี่ไหมถ้ามาขนาดนี้แล้วนะครับน่าจะมีรถให้เราแบบใช้เลยไหม อ่า โอเคครับอันนี้ก็จะเจอผู้เล่นอื่นๆแล้วนะครับคือเกมนี้มันเป็นเกมออนไลน์นะเจอผู้เล่นอื่นๆว้าวตัวละครเราก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ย ถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ย กดที่ผู้เล่นอื่นทำอะไรไม่ได้นะนะตอนนี้นะครับ อ่า New Mission นะครับรับภารกิจนะเพื่อไปลุยในส่วนของตัว ภารกิจอื่นๆแล้ววิ่งไปเลยนะครับวิ่งยาวๆเลยนะน่าจะไม่มีค่าความเหนื่อยล้านะแบบนี้นะครับ ชิวๆกันไปครับ โอเคยาวได้ยาวไปนะ สบายๆกันเลยทีเดียวนะครับแบบนี้ โอเค เนี่ยโอ้โห ยังมาเจอในส่วนของตัวปีศาจมนุษย์กลายพงกลายพันธุ์กันอีกแล้วใช่ไหม นี่ครับควงควงเลยควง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  นี่หือ เรียบร้อยไปนะจ๊ะ ควงหน่อยควงหน่อยควงหน่อยจริงๆต้องรอเข้ามาให้หมดก่อนแล้วค่อยควงนะเสียดาย skill โหมีการบล็อก skill ได้ด้วย โอเค skip เลยมาบอสอีกตัวหนึ่ง มากันแบบรวดเร็วนะนี่ผมเล่นแบบเร็วๆนะวิ่งอย่างเดียวเลยนะคุยคงคุย quest นิดหน่อย นี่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  ยาวไปครับ โอ้โห เดี๋ยว ลืมกดอัปเกรดตัวละครเลยนะครับเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะการอัพคงอัปเกรดนะ เราทำแบบนี้กันไปก่อนนะครับผมโอเคครับผมเวลาที่เราเล่นมาประมาณนึงก็จะมีเมนูฟาร์มเปิดเพิ่มเติมนะครับก็คือในส่วนของตัวเมนูอันนี้ นะครับอันนี้ก็จะมีการฟาร์มทรัพยากรต่างๆเพิ่มเติมนะครับตามเมืองเลยเนาะก็จะมีในส่วนของตัวระดับความยากง่ายเนาะอ่า easy normal hard อะไรแบบนี้นะครับเมื่อเราฟาร์มแล้วก็จะได้รับทรัพยากรมานั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการส่ง อ่าในส่วนของตัวนี้ครับ ส่งรถไปฟาร์มนู่นนี่นั่นแบบนี้ด้วยนะครับนะในการฟาร์มอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีเมนู home ตัวนี้มีการ craft อาวุธตรงนี้นั่นเองนะผู้ชมครับเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์การ craft เนาะอันนี้ก็ ต้องปลดล็อกเลเวลไปเรื่อยๆนะครับจะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมในการ craft เพิ่มเติมอีกนะครับมีชุดให้ craft นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวเนี้ยน่าจะเกี่ยวกับรถนะครับมีการทำอาหารแล้วก็มีในส่วนของตัว โกดัง ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเมนูการอัปเกรดตัวละครอะไรแบบนี้นะครับที่เราสามารถอัพเพิ่มเติมได้เนาะแล้วก็เอาวัตถุดิบมาใช้นะครับนี่ อ่าประมาณนี้เลยนะผู้ชมครับ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ลองเล่นกันดูนะครับใครชอบแนว Open World และสามารถฟาร์มนู่นนี่นั่นได้ผสมหลายๆแนวเข้าด้วยกันก็ลองดูเกมนี้ได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ